ทุกคนเห็นนั่นกันใช่ไหมครับ ใช่ครับ ตอนนี้ rank สี่สี่ผมก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ดาว คือเลขมันก็ยังไม่สวยไง พอดีผมอยากได้เลขแบบ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อะไรประมาณนั้น ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาล่าสี่ดาวที่เหลือนะครับ แถมตอนนี้ จี เอ็ม ก็ได้แอบเอาเซต skill ที่ใช้สำหรับ สี่สี่ ของนักแข่งทีมฟอลคอนมาบอกด้วยนะครับ แน่นอนว่าผมต้องไม่พลาดที่จะหยิบมันขึ้นมาใช้ ซึ่งผมก็ได้หยิบเซต skill ของคุณเคโรโรมาใช้ในคลิปนี้นะครับ และเรามาดูซิว่าถ้าใช้ skill ของนักแข่งสี่ดาวที่เราตามหาจะได้มายากหรือเปล่า หรือจะเล่นเกมเดียวได้สี่ดาวเลย หรือจะตกไปอยู่หนึ่งร้อยสี่ดาวแทน หรือจะยังไงอะไรตะไบกันไกไม่รู้ แต่ก็ไปลุยกันดีกว่าฮะ และคลิปนี้ผมก็ได้พาตัวละครลับอย่างใครเป็นคุณมาเล่นด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็คือเพื่อนผมเอง เอาละเลย เดี๋ยว ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ที่มีความน่าเชื่อถือแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมขอแนะนำเป็นร้าน Cookie Land Shop เลยฮะ ทางร้านรับเติม Free Fire ได้ถึง สอง แบบ มีแบบ ยู ไอ ดี และพาแถมยังสามารถเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย เติมง่ายถูกกว่าเติมเอง บริการดีบริการไว เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ครับผม พิกัดร้านใต้คำอธิบายเลยฮะ เอาละลุยเข้าสู่เกมที่หนึ่งซึ่งเราก็พากันมาอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ แต่เปิดมาเน็ตก็ ping เลยฮะ ไอจิมหายลางหลายสุดๆ แต่ก็เอาละลุย โอ้โห นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย จากนั้นผมกับก๊อกสิบแปดที่มีอาการแหลกนิดหน่อย ก็ว่าจะเข้าไปสอยไอ้หัวขาวกางเกงส้ม คนที่ส่งเพื่อนเราลงไปกอง นั่น นอนลงไปเรียบร้อยแล้วฮะ และอีหนูชุดเทปอยากโชว์เทพเข้ามาแก้ให้เพื่อนไง ก็ไปดีซะนะไอสัตว์ สวย และตอนนี้มันก็เหลือตัวท้ายแล้วฮะกำลังซัดหน้ากับเพื่อนเราอยู่เลย ซึ่งผมก็ได้เผยไม้ตายกระสุนนัดสุดท้ายทำเขาตายห่าลงไป และแต้มแรกมันก็ตกไปของเรา เปิดสวยฮะ ไปต่อ เข้าสู่เกมถัดมา และเราก็ได้พากันมาอยู่ที่ด่านจัตุรัสเดคา และเมื่อเราตั้งตนเป็นผู้ล่าก็ต้องพึ่งบารมีของ เอ เค มังกรฟ้าฮะ เพราะปืนมันดี ซึ่งผมก็ได้หยิบมันขึ้นมาใช้อีกตามเคย จากนั้นก็ได้ขึ้นมาข้างบน รอส่งพวกเวรนั่นลงไปเฝ้ายมบาล และแล้วผมก็เห็นพลทหารของฝั่งศัตรูแล้วฮะก่อนหน้าขมำลงไปซะหน้าไอสัตว์ สวย แต่หลอดไคลอสไม่ลดเลยฮะ มันปรับใหม่หรือว่ายังไงวะเนี่ย หรือว่าเป็นมานานแล้วแต่ผมไม่ได้สังเกต รู้สึกว่าตอนนี้มันจะเป็นแบบถ้าไม่ขึ้นสัญลักษณ์ก่อแตกหลอดไคลอสก็จะไม่ลดนะครับ เอาเรื่อง ส่วนตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มแย่แล้วฮะ พอเพื่อนเราหน้าขมำลงไปถึงสองอ้าวสามคนแล้วฮะอะไรวะเนี่ย และอีหนูนี่โดดลงมาพอดี ก็จมเอาเวจีลงไปซะนะไอเวนหนึ่งหนึ่งฮะ และชิงซัดหน้าผมก่อนด้วยไง ส่วนผมที่ไม่ยอมก็พยายามตั้งหลักพันยา และหาจังหวะสวนกลับ จากนั้นก็ได้สาดกระสุนเข้าใส่อีหนูนี่ตัวผุนก่อนจะเดินหลบกระสุนแบบซิกแซก และก็ทำหมวกเขาแตกและหน้าแหกลงไป สวย และเราก็นำสองศูนย์ฮะเอาเรื่อง และศัตรูก็ตามมาแล้วขวด และแล้วก็เสมอจนได้อะอะไรวะเนี่ย เอาไปอีกหนึ่งขวด และเกมนี้เราก็มาอยู่ที่แทฟแลบซึ่งผมก็ได้วิ่งแอบๆมาที่ฝั่งซ้าย และก็ย้ายตัวมาซุ่มที่มุมนี้สักพักแต่เพื่อนเราโดนซัดเลยชิบหาย ซึ่งไอ้คนที่มันทำเพื่อนเราก็ต้องหน้าหงายแล้วก็ตายลงไป แล้ววิ่งมาทางนี้เหมือนที่คิดไว้เป๊ะ แน่นอนว่าเละฮะ สวย แต่พอวิ่งออกมาก็ดันมาเจอทางด้านของอีหนูสุดสวยคนนี้พอดี แน่นอนว่าส่งกระสุนเข้าใส่แบบทันทีทันใด ก่อนจะวิ่งไปที่อีกมุมแล้วก็ส่งอีหนูนั่นไปนรกขุมที่แปดลงไป และเราก็ได้แต้มที่สามมาครอบครอง สวย อีกแต้มเดียวเท่านั้น เราก็จะชนะแล้วก็ได้ดาวดวงแรกมาครอง เอาละลุย แพ้ขวยแม่งสามสามจนได้ฮะเชี่ยอะไรวะเนี่ยแต่เกมนี้แหละท่านผู้ชมมันก็ต้องเป็นของผมเรียบร้อยฮะหน้าขมำคู่ไม่ใช่คู่ไอ้เหี้ยหน้าขมำสี่ไอ้สัสอือหือเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและก็สองนิ้วกลางควยไปต่อและเกมนี้เราก็มาอยู่ที่ซากแมมมอสใน map ทะเลทรายซึ่งระยะด่านนี้มันค่อนข้างไกลผมเลยได้หยิบ เอ็ม ห้าร้อย ขึ้นมาใช้ห้าร้อยด้วยนะผมเลยได้หยิบ เอ็ม ห้าร้อย ขึ้นมาใช้คิดว่ามันน่าจะได้เปรียบนะครับเอาละลุยซึ่งผมก็ได้ถือ เอ็ม ห้าร้อย เดินได้ต้อยมาสิงสถิตที่ข้างเต็นท์จากนั้นก็ได้เปิดประเด็นประเคนกระสุนใส่ศัตรูผู้ที่อยู่ห่างไกลโดยการสับยิงแต่กูก็เกือบลงไปกิ้งเหมือนกันไอ้จิหมายแม่งไม่มึงไม่ลงมายิงดีๆวะเออแต่ดูเหมือนศัตรูก็จะเหลือแค่ไอ้เสลอบนนั้นคนเดียวแล้วนะครับเรียบร้อยฮะโดนใครเป็นคุณซัดตัวพุนเป็นหลังพึ่งสวยเปิดมาดีอีกแล้วอย่างชอบเลยเอาละไปต่อเข้าสู่เกมถัดมาซึ่งเกมนี้เราทั้งสี่ก็ได้ warp มาที่เมืองหาดซึ่งผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากหยิบพาราเฟลจะมาพังงาดในเกมนี้ด้วยความไวและเมื่ออะไรอะไรก็พร้อมเอาละลุยซึ่งเปิดเกมมาผมก็ได้มุ่งหน้ามาที่มุมยิงฟรีก่อนเลยฮะนั่นตายห่าไปหนึ่งสวยเอาไปใช้กันได้นะครับท่านผู้ชมมุมนี้มุมหากินเลยแหละเอาเราไปดูเกมกันต่อและผมก็ได้ขึ้นมาซุ่มดูสุดหล่อฝั่งตรงข้ามที่บ้านแดงหลังนี้มีช่องว่างนั่นหงายปังง่างไปดีไอ้สัตว์แต่ซ้ำไม่ได้ฮะทำได้แค่บอกเพื่อนว่าตรงนั้นมีคนแถมวงก็มาอีกไอ้ชิหมายแต่ก่อนที่ผมจะตายผมก็ได้ทำฝั่งนั้นหน้าหงายลงไปได้อยู่เหมือนกันส่วนที่เรือนั้นใครเป็นคุณรับจบมาสวยแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจตามเมื่อกี้ก็นำสองศูนย์หวังว่าตานี้จะไม่มีปรากฏการณ์แปลกประหลาดเหมือนเกมที่แล้วเกิดขึ้นนะครับเอาละเลยซึ่งเกมนี้เราก็มาอยู่ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเมื่อเกมเริ่มขึ้นผมก็พยายามที่จะเข้าไปชี้ฐานศัตรูก่อนเลยฮะแต่ดูเหมือนว่าคนพวกนั้นก็จะทำเหมือนผมเช่นกันแต่ว่าพวกมันก็ยังมีคนอยู่ที่ฐานตัวเองนั่นหงายเก๋งไปหนึ่งซึ่งอีกตัวนี่ก็อยากร่วมด้วยไงเกือบไปดีแล้วนั่นน่ะเรียบร้อยฮะโดนใครเป็นคุณซัดหน้าตายห่าลงไปสวยสามศูนย์แล้วว่ะทำเป็นเล่นอีกแต้มเดียวฮะเอาละลุยและเกมตัดสินเราก็ได้ warp มาอยู่ที่ค่ายกักกันซึ่งผมก็ว่าจะวิ่งขึ้นไปซุ่มข้างบนนั่นแหละแต่มันเล่นซะเกือบผมนี่ไปหวั่นเลยไอ้ชิบหายผมเลยได้พันยาสักพักไอ้สลัดนั่นดันวิ่งโล่งไงก็ไปดีซะนะไอ้สัตว์สวยส่วนเพื่อนเราก็พากันวิ่งโถมแล้วฮะคิดว่าผมคงไม่น่าได้ทำอะไรแล้วแหละขอนั่งแช่เลยแล้วกันแล้วก็เรียบร้อยฮะศัตรูไปหวั่นทั้งหมดและมันก็จบด้วยชัยชนะของเราเอาเรื่องนี่หลายคนอาจจะมองว่าใครเป็นคุณอยู่แรงแพทจะเล่นได้หรอแต่เกมนี้เขาก็แบกนะครับไม่งั้นเขาไม่มาเป็นตัวละครลับให้ช่องผมหรอกครับเออและเกมนี้เราก็ได้เปิดฉากโดยการมาอยู่ที่ map ชำระบาปแล้วก็ได้ warp มาที่ด่านลงเรื่อยและเพื่อที่จะให้เพื่อนๆไม่เหนื่อยกับการเล่นของผมผมจึงได้หยิบพกคู่คือพกคู่ผมจึงได้หยิบพกคู่ขึ้นมาใช้เพราะถ้าเป็น เอ็ม ห้าร้อย น่าจะไม่รอดนะแต่ส่วนตอนนี้ก็เอาละลุยซึ่งผมก็ได้ถือพกคู่วิ่งออกขัวรอเปิดหัวผู้เล่นสุดรั่วของฝั่งตรงข้ามแต่ในขณะที่ผมพยายามจะซัดกระบาลพลทหารที่อยู่ข้างหน้าเพื่อนกูจะตายห่าอะไรจิหมายแต่จังหวะที่ผมจะเฉิดฉายต้องมาแล้วครับนั่นหลังจากที่ซัดศัตรูหลับไปหนึ่งเหมือนเทพจะจุติและก็เรียบร้อยครับหมดสติไปอีกหนึ่งซึ่งตอนนี้มันก็เหลือตัวท้ายนึกว่าไปอยู่ไหน แม่งอยู่บนหัวกูไอ้ยี่หมายเรียบร้อยครับหน้าหงายโดยฝีมือใครเป็นคุณหนึ่งแต้มฮะสวยเข้าสู่เกมถัดมาแน่นอนว่าเมื่อตังเราพอผมก็ไม่รีรอที่จะหยิบ เอ เค มังกรฟ้าขึ้นมาใช้ในทันทีจากนั้นผมก็ได้พาลูกรักมุ่งหน้าไปที่ฝั่งซ้ายของด่านและมันก็เจอทางหน้าของศัตรูจริงๆฮะเลยส่งบางสิ่งที่เรียกว่ากระสุนเข้าไปคนคนนั้นนี่ถึงกับหน้าขมำลงไปกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวนะพวกมึงมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ยไอ้ชิบหายแม่งเลยต้องตัดภาพมาดูที่ใครเป็นคุณเลยฮะไอ้เวนแต่ไม่ทันไรมันก็เลยหนึ่งหนึ่งจนได้แน่นอนว่าใครเป็นคุณไม่รอช้ามุ่งหน้าเข้าใส่ในทันทีก็จะทำการวิ่งเข้าหัวแต่โผล่หัวออกมาทางซ้ายเฉยและก็เสยกระบาลทำอีหนูฝั่งตรงข้ามถึงคราวอวสานลงไป สองศูนย์ แล้วฮะสวยและเกมนี้เราทั้งสี่ก็ได้วาร์ปมาที่เมืองเซนทรันซึ่งผมที่ได้ปืนฟรีจากใครเป็นคุณแล้วนั้นก็ได้ใช้ตังค์ทั้งหมดซื้อเกราะให้พร้อมรบและเราก็ไปพบกับต้องลองเวอร์ชั่นของฟรีกันครับเพราะปืนที่ได้มาฟรีนั่นแหละเอาละลุยซึ่งผมกับปืนฟรีก็ได้พากันวิ่งมาที่มุมบันไดและมันก็มีพ่อหนุ่มใจร้อนวิ่งมาอ้อนเอากระสุนผมพอดีก็ตายห่าไปดิไอ้สัตว์สวยแต่พอเหลือไปที่บ้านอีกหลังเท่านั้นแหละครับโดนซัดไอ้ชิบหายนั่นก็ตายห่าลงไปอีกคนซะนะไอ้สัตว์และไม่นานนักฝั่งศัตรูก็หลับลงไปด้วยฝีมือเพื่อนของเราอีกแล้วนะครับตั้งหนึ่งคนส่วนอีกคนก็อย่าหวังว่าจะรอดแต่มันกลับขึ้นไปทำเพื่อนเราน็อกเฉยเลยฮะแต่ว่าขาโผล่พ่อหนุ่มก็ผุนเป็นรังผึ้งไปดิไอ้สัตว์สวย สามศูนย์ อีกแล้วทำเป็นเล่นจะ สี่ศูนย์ อีกหรือไม่หรือจะไม่รอดหรือมันจะจอดที่ สี่สาม โดยที่ศัตรูชนะแล้วก็ไปลุยกันดีกว่าฮะไปแม่งแพ้จริงด้วยไอ้สัตว์อะไรวะเนี่ยแต่เกมนี้แหละครับท่านผู้ชมยังไงมันก็ต้องเป็นของผมเอาละลุยซึ่งผมก็ได้พา เอ เค ขึ้นมาซุ่มข้างบนบ้านมาดูซิว่ามันจะมีไอ้หน้าด้านคนไหนโผล่มาโล่งๆหรือเปล่าพูดยังไม่ทันขาดคำมึงมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยพนมแน่นอนว่าลงไปนรกขุมที่แปดเรียบร้อยฮะจากนั้นผมก็ได้ซุ่มต่อเผื่อว่าจะมีสุดหล่อโผล่มาอีกแต่ดูเหมือนจะไม่มีเพราะว่าโดนเพื่อนเราซัดจมอเวจีเกือบหมดแล้วฮะจนเหลือตัวท้ายและตอนนี้แล้วก็เรียบร้อยจมอเวจีลงไปอีกลายและเราก็ชนะสวยหนึ่งร้อยเก้าดาวแล้วฮะแต่กลัวว่าดวงถัดไปจะติดอาถรรพ์นี่สิแต่ก็เอาละลุยเหมือนเดิมแพ้แพ้และก็แพ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยแม่งติดอาถรรพ์หรือเปล่าวะท่านผู้ชมทำไงดีวะเนี่ยหรือว่ามันต้องใช้คาถาวิเศษเรามากล่าวคำแก้อาถรรพ์พร้อมกันครับผมควยเอาละลุยนี่ชนะเป็นไงคำนี้แม่งได้ผลนะท่านผู้ชมเอาไปลองใช้กันได้ฮะเอาละเราไปดูตาที่จะไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกันดีกว่าฮะไป และดูเหมือนว่าเราจะมาอยู่ที่เกาะสวรรค์นะครับเกมนี้แต่จะไปหวันเหมือนด่านหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ก็ไปลุยกันดีกว่าฮะไปซึ่งผมก็ถือพกคู่วิ่งมารอจู่โจมที่หลังคอนเทนเนอร์ตรงนี้และมันก็มีศัตรูที่ห้าวจัดยืนซัดพวกเราโล่งๆเลยนะครับแต่ผมก็ยังคงใจเย็นก่อนจะออกไปซัดไอเวนเสื้อขาวน็อกดาวน์ลงไปแถมนายเสื้อเหลืองก็ไปดีโดยฝีมือเพื่อนของเราและไม่นานนักมันก็เหลือตัวท้ายแน่นอนว่าตายห่าเรียบร้อยฮะสวยแต้มแรกค่อนข้างง่ายแต่แต้มต่อไปไม่แน่แต่ก็ถือว่ารางดีแบบนี้ easy หรือเปล่าไปต่อเข้าสู่เกมถัดมาแต่ว่าเกมนี้ผมนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะวิ่งไปหน้าขมำเฉยๆก็ชนะละเอาเรื่องเพื่อนเราโหดจัดอะเกมนี้ไปต่อเรียบร้อย สองหนึ่งไอสัตว์ควยตัดมาอีกเกมซึ่งเกมนี้เราก็มาอยู่ที่โรงงานซึ่งผมก็ได้หยิบทางด้านของลูกรักอย่าง เอ เค ขึ้นมาใช้ จากนั้นก็ได้วิ่งออกขวาก็จะไปยืนดูเพื่อนๆนัวกันข้างในนั้น แต่พอวิ่งกลับหลังมาเท่านั้นแหละแม่งเจอศัตรูเฉย ผมเลยได้เผยไม้ตายมังกรพยองเดชซัดไอเด็กเป็ดพวกนั้นร่วง และก็ไม่ใช่หนึ่งแต่ถึงสองสวยได้มาสามแต้มแล้วฮะท่านผู้ชม อีกแต้มเดียวเท่านั้น เราก็จะไปถึงฝั่งฝันโดยการคว้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาครอบครองเอาละเลยซึ่งเปิดเกมมาผมก็ได้มายืนแนบชิดสิ่งสถิตที่บ้านไหมพร้อมใช้ฟาร์มัสกาดยิงก่อนเลยฮะแต่ก็ทำ damage ได้แค่นิดหน่อยเองผมเลยว่าจะไปใช้บทเพลงฟาร์มัสหน้าที่ตรงอื่น ซึ่งจิตสัมผัสผมก็ได้บอกว่ามีไอเด็กเมื่อวานซืนกำลังวิ่งมา ผมเลยกระโดดฟาร์มาสยิงดักหน้าซัดเขาตายห่าลงไปจากนั้นก็ซ้ำให้ไหวแล้วก็ว่าจะวิ่งไปช่วยเพื่อนๆนั่นแหละแต่ชนะซะงั้นสวยฮะ เออชนะแล้วเว้ยไอ้เหี้ยและคลิปนี้ภารกิจแล้วก็สำเร็จลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยสวยเอาล่ะและคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าอยากให้ผมไปทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เฮ้ยอย่าเพิ่งส่วน set skill ก็ถึง set skill ก็ดีแต่ถ้าไม่มีสี่คนมันก็เหมือนเหมือนไม่ได้ใช้อะเพราะว่า set skill เขาก็เอามาเพื่อใช้สำหรับเป็นทีมนะแต่ผมเอามาเล่นคนเดียวไงถ้าอยากแบบเล่นแบบตึงๆก็ไปหาตี้มาเล่นซะนะแล้วก็เอา set skill เนี่ยไปเล่นแล้วก็ไปศึกษาการเล่นอะไรแบบละเอียดยิบอะต้องเช็คให้ละเอียดอะไรประมาณนั้นแต่ส่วนคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันและถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์และคอมเมนต์ด้วยอย่าเม้นควยก็พอเอาล่ะสุดหล่อไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม